เรียนแล้วไม่ได้ผลนะคะนิดหน่อยบอกเลยนะว่ามีหลายคนที่แบบว่าล้มเลิกการทำออนไลน์ไปรู้สึกว่าเฮ้ยเรียนไปแล้วก็ยังไม่เห็นได้ผลเลยทำแล้วครั้งสองครั้งก็ยังเห็นไม่ได้ผลเลยนิดหน่อยถามคุณก่อนนะว่าได้ผลกับไม่ได้ผลเนี่ยคุณเปรียบเทียบจากอะไรคุณเปรียบเทียบจากตัวเองตอนที่ยังไม่รู้อะไรเลยแล้วรู้แล้วลงมือทำหรือคุณกำลังเปรียบเทียบตัวเองกับคนที่สำเร็จแล้วฟังดีๆนะเพราะคุณรู้ไหมว่าบางคนเรียนมาแบบแค่ครั้งสองครั้งแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เห็นจะได้ผลเลยไม่เห็นจะ work เลยเพราะคุณทำแค่ไม่กี่ครั้งคุณรู้ไหมอย่างนิดหน่อยเองที่มาถึงวันนี้ได้นิดหน่อยใช้เวลาสองปีสามปีซึ่งต้องบอกเลยว่ามันเป็นระยะเวลาที่สั้นมากสำหรับการที่เราจะสร้างตัวใหม่ขึ้นมาแต่หลายคนดันทำนิดๆหน่อยๆหรือทำมานานแล้วแต่ว่าไม่ได้พัฒนาตัวเองเลยคือทำแต่แบบเดิมไม่ได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมมันก็เลยไม่รู้จะวัดตัวเองจากอะไรสิ่งเดียวนะที่คุณจะวัดผลตัวเองได้ก็คือตัวเองในวันแรกที่ยังไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยกับตัวเองในตอนนี้คุณพัฒนาอะไรมาบ้างและคุณกำลังจะพัฒนาอะไรต่อไปอีกอย่างทุกวันนี้ขนาดนิดหน่อยก็โอเคมีคนติดตาม สองแสน กว่าคนในระดับหนึ่งนิดหน่อยก็ยังต้องเรียนเพิ่มตลอดยังอัปเดตตลอดยังพัฒนาตัวเองตลอดเพราะอะไรเพราะคุณต้องเป็นคนหนึ่งที่มีหัวใจในการพัฒนาตัวเองคือไม่หยุดที่จะเรียนรู้แล้วทำอะไรใหม่ๆตลอดอย่าไปวนทำอะไรแบบเดิมถ้าคุณรู้แล้วว่าเอ้ยแบบนี้ไม่ได้ผลคุณก็แค่ต้องเปลี่ยนแล้วก็ทำใหม่หาวิธีการใหม่เรียนรู้อะไรใหม่ๆแค่นั้นคุณรู้ไหมว่าทำออนไลน์เนี่ยเรียนปุ๊บแล้วเอามาทำได้เลยถูกไหมบางทีเนี่ยเรียนสี่ปีเขายังไม่ได้การันตีเลยว่าคุณจะมีงานทำแต่คุณเรียนออนไลน์มาไม่เท่าไหร่คุณก็เอามาทำได้เลยเอามาต่อยอดได้เลยมีลูกศิษย์นิดหน่อยหลายคนมากที่เรียนแล้วเอาไปหาเงินเอาไปทำนู่นทำนี่ในระยะเวลาที่สั้นมากเพราะฉะนั้นสำหรับการสร้างตัวในยุคนี้แล้วการทำออนไลน์เป็นการใช้ระยะเวลาที่สั้นที่สุดอย่างนิดหน่อยเนี่ยบริษัทเข้าปีที่สามทำมาสามปีถ้าเปรียบเทียบกับตอนเรียนมหาลัยนี่ยังเพิ่งปีสามเองนะยังไม่ได้ฝึกงานเลยยังไม่ได้ไปสมัครงานเลยเพราะฉะนั้นความสำเร็จไม่ได้วัดจากการที่คุณไปเปรียบเทียบกับคนที่สำเร็จแล้วคุณต้องวัดจากตัวเองในวันแรกที่ยังไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยเช็คตัวเองในปัจจุบันและพัฒนาต่อไปในอนาคตแค่นั้นเองนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ